สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ครับ
แนวกินเนาะพอสุกได้หยังมามื้อนี้
นี่ได้หนู <laughs> นี่ได้หนูมาจากฟาร์มเนี่ย
ได้หนู
สวัสดีครับ <laughs> ฟาร์มพ่อหนูมา
ฟาร์มพอหนูได้
ฟาร์มพ่อสุก
<laughs> ฟาร์มพอสุก
วันนี้เขากวนหนูนะครับวันนี้ ตอนนี้กูลูกก็เรียบเลย
ตอนนี้โคโลคิเลนะ
ตอนหน่อยหลายมันเวลามันสุกมันมุน
แม่น
เขาก็สิบ่เห็นตอน
พอสุกตำ มื้อนี้มีหอมแดงอยู่พอสุกบ่แม่นหอมแขก
เดี๋ยวเอาไป ตำบักหุ่งแหลกกัน
แต่ว่าพุ่นน่ะจะว่าเหี่ยวจะว่ารีบ <laughs> หลานเอามาให้เออพัน
กินข้าวคัก จะตั้งใดหรอก
เจ้าได้ยินมันแหลนทั้งหลังคาเฮียนบ่
แต่ว่าเขาอยู่หน้ามุนหมด กินบ่กินต้นหนูวะนี่ หมาเป็นมาเรื่องจะมากัดกันใส่เขามุนหมดอีกบาดนี่ โอ้
ตำเครื่องตำหยังแล้วล่ะจ้ะ
อ่ะออมผักตูกินเด้อ นี่ คือผัก
เอาดอก
มันก็สิอยู่ตั้งใต้พุ่นละหมูมันบ่แม่นผักเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิคนกินให้เบิ่งดอก นะเฮาปรุงไปก่อนเพราะว่าเฮาซิมบ่ได้ มันสมบูรณ์กัน จังสิออกแซ่บออกนัวได้ ฝนก็ตกบ่เอียนบ่นั่นจักเทื่อเด้อฝนก็ได้ นะ ยังใส่ที่หลังก็ได้ดอก เอา คนกับคนนั่น พูดอ่ะ ปาด
เดี๋ยวไปได้เครื่องหมออีก
หมู3ตัวพุ่นเด้อครับ คือปลาเขาสิใส่ไว้น้ำตอนแหน่จักหน่อย มันจังเข้าเนี่ยเข้าหนังกันหมูนี่มันสิเปื่อยไปดอกสลายไปน้ำกันดอก หมูเฮานั่นเฮาจัง
อิหยังตกล่ะ
ขัวจังเอาใส่อีกทีนึงยามเฮาสิปรุงกันใส่เดี๋ยวนี้สิบ่มีผักเลย
ยุบลงเบิดละ
คือผักมันก็เป็นจังซั่นล่ะเนาะบ่มีเลือดมีหนัง ก็เป็นผักเป็นธัญพืชว่าง่ายๆโลด ไปขัวก่อนมาเลย
เอาไว้หั่นละพ่อใหญ่
ดีๆก็จะมาไว้
โอ้เขาก็สิคั่วให้แห้งไปแล้วเนาะบ้านพี่น้อง ให้แห้งให้สุกเลยจ้า อ่ะ โอ้ หอมห่วยๆเลยนะไป
ขัวสุกคักแล้วเด้อบาด อันนี้เฮาสิหยอดน้ำซะ
น้ำล้างครก
มันบ่หยอดละอ้อมเลยละ นั่น
พอดีมากเลย
ใส่หลายกว่านี้ก็เป็นแกงนี่บ่นี่เป็น ต้มเป็นแกงเอาบักขามสมมาใส่ซั่นแหละ
เดี๋ยวให้เดือดแล้วเราก็สิได้ผักใส่อีกเนาะพ่อใหญ่
ก็เลยตกใส่เกียร์
เป็นไงพ่อใหญ่
น่าเสียบเลย
โอ้เสียงเดือดไหม
เบิดพอดีน้ำ
เป็นไงพ่อใหญ่
ปาด <coughs> เสียบบักเดี๋ยววะ
โอ้
เอาใส่ผักครับพี่น้อง
ผักก็เหี่ยวออกกระบองกัน
เสียบบักครับ พอ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าบัด น่ากินแล้วล่ะพี่น้อง
ติเทเด้อครับบัดนี้
เอาทัพพีบ่
ปาด
เสียบครับ เจ้าของเสียบครับ
โอ้ แซ่บเด้อพี่น้อง
เด้อพี่เรามากินน้ำกันนะบัดนี้จังได๋สิกินเบิดมื้อนี้
หัวหนู ปื๊ดอันนี้
จังได๋สิกินเหลือมาครับ
แก้วบักขามพ่อใหญ่ปอมพี่น้อง
ไปทำงานก่อสร้างนำกัน
พ่อใหญ่ปอมเรามักคัก
เพิ่นบ่ เปิดผ้าเขามาง่ายเด้คันเฮาเพิ่นผมไปเปิดเพิ่นยังเปิดเด้
อ๋อ
นี่แก้วบ่อันตัว
มาพี่น้องเอ้ย
อ่าน
ไปเฮาบัดนี้
ครับครับ
พ่อใหญ่ถือจานนั้นมาไปสุกถือนี่มา
เขาก็ห่อเขาซื่อๆบ่ได้เด้ ห่อเขาต้องมีแนว
พ่อใหญ่เอาโต๊ะไปนำ
เดี๋ยวเรานะ
พี่น้อง
ไม่ห่อตอง เอาตองแหง
คือแดดจำๆเดี๋ยว
เอาตองแหงมันห่อแซ่บๆดีกว่า
มันเอา อยู่เด้จักหน่อยฝนก็ตก
เอาตองแหงห่ออัน
พี่น้อง
ห่อกวาดไปดาบไปเลี้ยงควายเนาะ
เจ้า
เคยบ่
ขามน้อย
พ่อใหญ่อย่าคนดูเด้อมันสิโตนถ้วย
ท่านได้ไปหาพอสังพอสังกำลังดีดีตัวนี้
พี่น้อง
สังลนหลายเจ้ากำลังเริ่มลนแล้วมันสุก
แก้วบักขามน้อย
ไปเอา
นั่นลนอยู่
ออมหนู
เดี๋ยวขี้ลนลบมันอยู่ยานเหยียบมัน
คันล้นถือปูนจะเอาเด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน
แตก
ไม่สุกเนี่ย
จ้า เอาซีมซีม
โอ้มาเด้อครับพี่น้องเฮามานี่ ผู้ทุกคนไอ้แน่นก็มาแล้วลูกเด้อเขาจะนำกัน จัดกันมาเพื่อนเอ้ย หรือว่าสุผู้สุคนละส่วนหลักหรือว่า โอ้มณฑลน้ำท่วมไปเนาะมณฑลนี่เนาะ <laughs> ฝนตกดีดีวะเนาะมณฑลว่า ตกอยู่แล้วล่ะ
บัดนี้โดนๆได้จังกินได้หนึ่ง
บ่ได้กินง่ายๆเดะบาดว่าติ
นี่กินอีกงานที่ น้ำท่วมฟาร์มหนูก็เสียเบิด
ว่าสิไปซองเมืองยวน
เอาก็กินน้ำยาก่อนเนาะยัง
มองคู่พออ้วนวะย่านไปพ่อบักหลายซ้ำทายเลยบ่ไปซองหัวมันซ้ำ
มันไปย่านมันก็ว่า
มัน ขึ้นอยู่ดิ
น้ำท่วมเบิดน่ะ
กะน้ำท่วม
โอ้
มันขึ้นเสียดิเพิ่นนี่
พอหำไปหาเบิ่งเบิดแล้ว
เนี่ย
เห็นบ่เลาว่า
ไม่หรอกว่า
สิไปหาหนูมาออมก็บ่ได้จักโตบ่มีเลา
เป็นบ่แม่น
เราว่ามันพันด่างเราดิมึง
มันอยู่เพราะมันดอก
ทำมันตัวกันไปพยายามด่างพันด่างไว้คนหัวลุกยามๆอยู่บ่นะ
ฮะ
งัว
บักเหลี่ยมใหญ่แล้ว
เออ
มันอยู่เพราะมันเหรอมันบ่กัดเฮา
แต่มันก็ไปว่ามันดอก
แม่น
เออ
มันบ่หวานสิไล่เกี่ยวคนคือยัง กับคือยังเสียจังสร้างดอก
เออ
มันก็ไปเพราะมันดอกอย่าไปย่านมันเฮาเห็นมันเฮาโค้งออกงี้ก็ได้
ไปเห็นกัน เพราะว่าน้ำท่วมเทียมท่วมหูมันดิ
มันก็ย่านเฮาคือกันล่ะพอ
เพราะว่าอยู่หั้นมันรก มันรกคัก
แต่ว่ามันนั่ง ว่องกันล่ะ
มันบ่อยู่หันเด้ หมองอยู่อ่ะ มันอยู่หมองสายลำร้นไป
อืม
หมองน้ำพม่าเขาดินไปถมบ่ล่ะ
มันเป็นเสี้ยมอะ
มันดินเขาบ่เจ้าบ่ได้บดบ่ล่ะมันเป็นหมองเป็นพงลอกคราบมันมาสั่นเอ้ยจะซ้ำข้าแกงนี่
แม่น ยาม มันไข่มันเดี๋ยวหาไข่ในโพงให้เป็นโพงเม็ดโกนใหม่ แต่ว่าหันปลาไผ่นี่อย่าไปย่านว่ามีอยู่เรื่องกับไผ่มันบ่ขึ้น
เป็นตัวผม กระเจ้าย่านผมเปียวน้องไม่เหมือนกระเจ้าตัว
นี่ดอนพุทธานี่นะ
โอ้ยนั่นระวัง
อย่าว่าตั๋วเถาะห่ามันไปพ้ออีหลีเนาะ
ถ้าเอามาปล่อยมันก็บ่อยู่
ฮะ เจ้าคำหน่อยไหม
ไปผู้เดียวห่าไปพ้อเฮ็ดจั่งใด
มันอยู่น้ำเปี้ย
เราเห็นมันก่อนไคอยู่เดะมันเห็นเราก่อนนี่
บ่เป็นหยังมันเห็นเฮาก็มันย่านเฮาก็
ก็เอิ้นว่าสมพอดี
เดียวมันของมันจังเกี่ยวคน
อ้อ
จะไปหลงนอนหลับอยู่ผู้เดียวนี่ มันไปหลับกินอยู่
อืม เฮ้ยขนคิงลุกเว้ามา
เมียงู
เอาทั้งยางยงๆนั่นนี่อย่าไปกินมันกินเท่าไหร่
งูเหลี่ยมนี่บ่มีพิษแต่ว่ากัดคนนี่เขียวคมจนเอ็นขาด
บ่มีผิดแต่ว่ามันกินคน
มันกัดเจ็บก็แล้วว่า <coughs> มันขาดมันระว่างเขาไปร้อนดึงมันก็ขาดตัวไป
เอ็นขาดเลย มันสวบคมหรือเขียวคม
ไม่ยากหรอกมัน <coughs> มีเขียวว่าขันมีเขียวขันมันเกี่ยวคนเขาจะบอก
ให้เรากัดว่าติเราสิกล้ากัดบ่ล่ะ
กัดมันเลย
กล้าบ่กล้าเลยของสิตายอ่ะ
กัดให้มัน
เฮ้ยอย่าเว้าเลยเถาะขนคิงลุกเว้ามา
ขาดไปเลย มันปล่อยวื้อเลยเพราะว่า เขาก็มีผิดคือกัน
เออ
คนนั้นติดหลายกว่างู
ตัดสินใจกัดเลยพนะ
งูเหลี่ยมนี่เขาจะว่าแต่ก่อนพิษมันหลายผลดิ
อืม
เป็นแนวใดบ่เพิ่นก็เลย บ่มีพิษมีภัยหรอกซุมื้อนี้
แต่ว่าใหญ่เพิ่นได้สวบแล้วติ
<coughs> เอาสวบเร็วๆ
สวบก็ขาดอีกเบื้องแล้ว
นึกว่าสิเสียมื้อนี้ก็ได้ไปขอนำเพิ่นตัวเพิ่นเป็นพญาเนาะ เพิ่นสิตายเพิ่นก็สั่งลูกสั่งเต้าเพิ่นก็หนีตัวเนาะ
เพิ่น ให้คนเบิดแล้วเจ้าของเลยบ่มีพิษติบัด
บ่มี
ปานงูเห่างู นั่นขี้เข็บแมงงอดว่าติ
งวดตัวน้อยก็มู่ไว้กูน้ำแนวนะเขาบ่ได้เอาแต่ดากแง่ออกไปเนาะ
เออ <chuckles> อืม
มื้อนั้นได้ขาสองตัวมันจะบักไงได้ใครรู้เลย
อิหยัง
สงสัยมันตอดเป็ด
ที่ว่าเป็ดตายน่ะ แมงงอดอะ
แม่น
โอ้ ไข่ตำตายตลอด
นั่งเศร้าหัวอาหารนี่เป็ดอยู่กับห้ำกับหยังเนาะเศร้าสิกันเนาะ ไตง่วมง่วมมาไหมโอ้ย แม่นตัวนี้ว่าเจ้าลูกเต็มหลังอยู่ไหม
มื้อนั้นก็อยู่ในเรือนสิแม่นมันลอกคราบแต่ได้บุมันโต้อ่อนอยู่
โอ ย
กันอยู่ใน
มันไปบ่ทันได้
ก็
อยู่ลำเดินนี่ อยู่ลำเดินมึมนี่มีก้อนปูนก็ยัง
เพิ่นเข้าไปคอกนกเป็ด
เออ
เอานกเป็ดเลี้ยงไว้ตัวนึงเลยปล่อยแล้วนกเป็ดก็ได้ครับพี่น้อง เพิ่นมันออกบ่ได้บ่า
เออ
ที่เก็บก็หลายแล้วก็น้ำเหื่อมกับ
เอาอันนั้นขึ้นมาไว้หม้องเก่าเด้อเอาอัน
น้ำท่วม
มันถูกน้ำถูกฝนมันสิอันนั้น
ก็เลยไม่คิดว่า
เอา
เป็ดบ่ได้ไข่เลยป่วยบ่ได้เป็นหยังจักอันขาป้งขาเปียก็บ่ได้เป็น แม่งอดแท้เลย
ตัวใหญ่ส่ำแหมเป็ดน้อยตายแหม ตัวใหญ่
เก็บก็ต่อเด้อน้ำมันเหื่อมมันไตออกไป
มีตัวหนึ่งตัวน้อยๆตัวหนึ่งตัวน้อยกว่าหมู่กินเหยี่ยบ่ทันหมู่ติ
มันต้องมีตัวหลอดเนาะ
โครงสร้างมันเป็นซั่นล่ะ
เออ
ฮะมันต้องมีตัวหลอดดิ
มันบ่เป็นหยัง
ซ้ำมาแต่ใหม่ๆนี่เว้ยบ่ใหญ่นำหมู่แหม
เนี่ยคือเฮาเลี้ยงหมูแล้วหมูแม่นึงก็ต้องมีตัวหลอด
มันบ่เป็นหยัง
แต่ว่าหั้งแข็งแรงดีอยู่ ตัวน้อยก่อนหมู่เนาะบ่ทันได้ หมู่ละโอนโตนเอนเตนเจ้าของละน้อยๆออดหลอดเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวมันค่อยใหญ่ดอกแล้วมันบ่ตาย
เมื่อคืนคุ้มดึงของดากขนดากกันดอกง่วงไทย
เอ้ยเป็นโรคแหงไป
บ่อยากมัน
เพิ่นว่ามันจั่งใหญ่จั่งอ้วน
บ่หางงอ จังหางบ่งอ
มันว่าก็งอแต่เป็ดเถิก
ถ้าเราดึงออกนี่มันสิเป็นอย่างผู้รุ่นงามเด้
ข้อยละว่าหางงอนงามแต่ว่าเพิ่นว่าคันเราลกขนดากมันออกว่ามันอ้วนพะนะว่ามันอ้วนเพิ่นว่า
เอาแต่มันสิเป็นไดก็งามบ่งามก็ช่างล่ะขอแต่มันไข่ให้ เอากินไข่เนาะเอาแต่เฮาบ่ได้ขายความงามไหม
เออ
มันไก่ตีไหม
<chuckles>
อ๋อแต่มันใหญ่มันไข่ให้นะเห็นบ่
บ่แม่นเป็ดเถิกบักหลายติล่ะสั่งมาจักตัว
เป็ดถึกว่าหาตัวเขาเจ้าเพิ่มให้เป็น10พุ่นน่ะ เอา เป็ดแน่นสี่ตัวนี่ฮอด บ่เรน นี่จักกันเฮาเอาสิมาดิ
ได้ยินเสียง
สำคัญขนาดดิ
หญ้าตอกับมันหลายเขาก็
ลาบ
เป็ดเถือกับมันหลายเขาก็เอามาลาบก่อนเลยจงไว้จัก4-5
<laughs>
ตัว
เออ
แต่ถึงว่าเลี้ยงมาสาราบมันจะเกินซื้อหาตัวนั่นล่ะ
เป็ดมัน
มันหลายจักหน่อย
เซิงบ่คู่เป็ดแม่ดอกเป็ดแม่หลาย
บ่ทันได้ลาบดอกหัวจะออกจากก้อนน้อยๆนึง
เพิ่นก็
จ้าสิลาบเลย
มันจังไข่หน่วยใหญ่ตัวมีเป็ดเถือกกับไม่มีเป็ดเถือกหน่วยหน่อยเด้
มีหนึงขึ้นมาพี่ไหมพูดไหม เห็นน้ำซัดดอกพูดไหมป้าวะ
เพิ่นสิไปเล่นน้ำ
ห่วย
คันนั้นหนึ่งไปจักหนึ่งสิได้ไปนำ
บ่แม่นแล้วนี่สนองว่า <laughs> ก็บอกก็ขึ้นมาอยู่ดอก หมาก็บ่ได้ดิหมาเจ้าของบ่นี่หมาไปน้ำก้นมันก็ไปแต่คือแต่พื้นตัวเนาะ
แต่ว่าอย่าให้ข้ามทางมาทางเพิ่นไปเห็นนั่นบวกนั่นเพิ่นสิบ่ขึ้นเพิ่นสิเที่ยวไปเดะบัดนี้
บ่ขามเด้ บ่ขาม นี่แหละกันกินอิ่มแล้วสิลงบวกจังซี่ล่ะ
อย่าให้ข้ามถนนคันข้ามไปพ้ออันสร้างนั่นนี่เอ้ยยามบ่ขึ้นเลยเดะบัดนี้
เพิ่นสิงามแล้ว <coughs> ลงไปไล่หามี
บ่ไปบ่ไป
จนฝอกเป็นปูนนะมี <laughs> มันกินไปดิ
ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้กันยังน้อยเดี๋ยวพาพ่อสุกล้อมมัน คือฝ่ายนั้นให้เพิ่นแล้วล่ะ
เอา บัดนี้ก็ซื้อตัวเปียบจากกันเห็ดถนนไปปล่อยน้องตุ่มคือ นี่น่ะก็ไล่มานำ
คันมันบอกขึ้นเท่าเลยเดี๋ยวนี้ขึ้นเลยเดี๋ยวนี้
คือเป็ดยังเขาเลี้ยงนั่นไหมเเป็ดไล่ทุ่งไหม
คันมันอ้อยมันหันแม่น
เจ้าก็ต้องปูพื้นดีๆเจ้าแนวแอ้มแล้วก็ยามสิขึ้นเจ้าก็เอาแนวมากาดให้มันไต่ขึ้นตั่ว
มันบ่พอกันเลยบ่เฮ็ดซื่อๆ
ตอกลัก
โอ๊ยลัง
ตอกไอ้ตะไคร้มาหันมางอกกล้วยไปหันก็ได้ นั่น
นี่เดี๋ยวมันง้อมองเพี้ยมองตากปลาพี่ แดนยาวพุ่น
แล้วเอาต้นไม้มา
ให้พื้นที่กว้าง
ตอก ให้มัดถือตะไคร้ในหลอดมามัดใส่
เอ้ยเตรียมไปหมดแล้วเด็กก็ได้
ผมเอาตะไคร้ในหลอดก็ซื้อตะไคร้เหล็กหลอด เดี๋ยวรอมาหอดพี่
ว่าอยู่ว่า
ตะไคร้ในหลอน เสียงในหลอนมันจังทนม้วนเป็นในหลอนม้วนเป็นแบบขาวๆเนี่ยมันบ่ทน
โอ้ขวหนูตัวสำนีคือเสียบป่ะ
มันบ่ทนบ่น่ะมันกรอบ มันถูกแดดมันกรอบ
เห็นหรือเปล่าแล้วกินเบอะ
เนาะ ขวหนูสำนีคือเสียบแต่ว่าตัวหนูน้อยสำนีไหม
จ้ะ
หนูพ่อเป็นสาวสักหน่อยเด้ ตอนเปิดเอาปะ
หนูแสบเขาหนูผูกอยู่นี่ ไอ้หลายเป็นปุ่มนะ แต่ว่าพอตกก็ป้อมไหมเนาะ บ่กินแต่ของเฮาน้องพื้นก็ยินเกินเนาะ
หนูสมือมันแสบตัวยามมาดิ
<laughs>
ตะกี้มันกินหนูแตะย่ามเกี่ยวเขาเด้
แม่น
สมือนี่กิน
นี่มันบ่กุยติคันว่ามันบ่คาวติคันน่ะเพิ่นว่า
หนู มันจะข้าวเดียวเบิดแล้วบอกเนี่ย
แป๊บเดียวเบิดแล้วติ
นี่แหละหน้านี้ยิ่งแซ่บคักเลยหนู
แล้วท่าน
มันกินหยังเต เขาม่านเนี่ยมันกินเขาม่านบักคักเลย
เออ
กินม่านเขานี่
ม่านที่เหมือน
อ๋อดู
โอ๊ยล้างไหมเที่ยวมาติงตะกล้อง
บ่มีม่านถึงมันก็กวดกินหัวหญ้า
เออ มันถึงบ่ถือบังคือปลาไหลแต่
มันก็บ่แม่นแนวหมุน <laughs> จมเนาะ ใส่ลำทางมันนี่มันเข้า
มือหนึ่งไปเฮ็ดหลุม
เอาไว้
นั่งเฮ็ดอยู่เล่าอยู่ของเนาะ โอ้บักใหญ่ว่าแดงจึงครึงเลยว่ะ ทวนลงไอ้หน้าเลยว่ะ ป๊าดนี่เฉพาะเขาของมึงนะว่า จนฟุ้นใหญ่
งานโยมมูนี่ มันบ่มีทางว่ะจนพูนไหม
บอก
อันมีทางคือหนูนี่มัน ผมไปห่างมันบ่
มันอยู่ตรงข้าม แต่กี้มันมีดอนหลายบัดนี้
มองของหลาน ไปจ้อย
อยู่กับวัดยางขามทางทั้งแม่ทั้งลูก
เออ
ของหลานของเงินป้าต้อยต้อย ไปจ้อยเพิ่นมาคุ้นดินไว้ มองสุดพอดี
อืม
ป๊าดว่ะ ใครเนี่ยบ่ลังกับเกี่ยวไปน้ำกับเราไปเนี่ยเขาก็จะมุนหมดซะที
เอาไก่หน่อยไปอ้อยเอา
ป๊าด
เอาใส่อันในอันนี้ว่าติ
จะบ่พอ
ใส่ในกรงเหล็ก
ในตะ
เจ้าคำว่าเจ้าครับบ่พอ
ปลาแดกเราบ่ทันได้เป็นเนาะปานนี้
เขาคือสิบ่ได้กินดอกบักขามบักขามสุก
ตอมใจใส่ไว้ของมันมันบ่เข้าแล้ว
เออ
จนพูนบ่เข้าวานจริงไก่หน่อยตัวเขามันบ่เป็นตัวตัวเขามันแล่นอยู่นี่
<laughs>
จำแกง
แล่นมันกินมานี่ไก่น้อยนี่
เบิดเมี่ยงมัน
ติ
กินไก่ใหญ่ของ
ว่าแต่จุนพูนเพิ่นให้มันแล่น
แม่นแล่นตัวน่ะตัวแหละตัวน่ะตัวกินไก่
กินว่าใคร
เออ โอ้
ตัวกินปลาคือตัวเหี้ย
มื้อนั้นย่าง อั่น ขี่รถมาอยู่กกสำสานาพ่อใหญ่ไหมหม้องทางเข้าหนองเปียล่ะ
แม่นหมด
มันสิข้ามถนนบัดนี้ ส่ำ
แม่น
ส่ำแขนนี่ล่ะ
มันก็เห็นอยู่โกขามทางโค้ง
เออ
ก็สิจอดเอามันไม่ไว้จอดเอาไม่หาเห็ดมันนะ ยืนมึงเฮากูจูอยู่ไรทาง
ยืนเบิ่งคนอยู่จั่งซี้ล่ะบ่แล่นเดะ
สัตว์อันนี้
บ่ไปเดะ
สัตว์อันนี้แต่ก่อนมันอยู่ที่มันสิอยู่ทางภาคใต้ภาคหยังเด้ทนมือแพ้เราทางเฮาบัด
นะครับ มันบ่แล่น คันเราจอดรถเบิ่งบัดนี้ท่านมัน
ไปบักคักว่าติ
เงื้องึบเลย
มันยืดคอสองเลยมาหั้นเลยถามมันตั้ม
มันเรียนคือกระทางอะปอม แล่นโคกโคกโคก
โอ้ยเร็ว
จะเขาบอกคำนั้นบ่ได้ไหม
เร็วเร็ว
ถามตั้มแม่นโตอิหยังแล่นตอนเห็นดู๋อยู่พะนะว่า
มีแต่แล่นแถวเฮาบ่มีดอกเหี้ยเหี้ยบ่มี
เออ เห็นดู๋อยู่พะนะเพิ่นว่า เพิ่นสิข้ามถนนล่ะเพิ่นรอ
หลายยกกูก็เห็นรู้เนาะ
ให้รถไปก่อน เพิ่นรอให้รถไปก่อน
ตัว ซ้ำศอกซ้ำแขนยกกูก็เห็นอยู่
เออ
นี่นึงยกข้างหน้า
แต่เพิ่นนี่ ปกติแล้วก็บ่น่าเอาเพิ่นมากินดอกเพิ่นนี่บ่กินข้าวกินหยังเด้
อย่าเว้าอย่าเว้า
สิกินหมดกินแม่ง
กินไก่หน่อย
ก็ไปหน่อย
โอ้ อ่อมหนูพี่น้อง
ไก่กินปลานี่คือตัวเหี้ยตัวเงินตัวทอง เจ้าเลี้ยงน้องปลาจะปล่อยทั้งน้องจะเบิ่งกันยั่งเลย
เออ
พ่อน้อยตัวเลี้ยงไว้ พ่อน้อยเลี้ยงไว้เมียตัวนี้ทำคาโตร้อยลุงลิง
มันกินได้ แต่ว่าแล่นนี่มันสิบ่กินแล่นบ่ลงน้ำเนาะ
อีหล่าแพ้วเผานั่งล้างถ้วยอยู่ว้ายมันเศร้าล้างถ้วยแล่นไปบ้านพุ่นเนาะ ก็หัวก็ยังเถอะ บัดนี้อันพอน้อยเขาไปนอนอยู่กอไผ่
ทางไทย
มันก็นอนอยู่ทั้งเสียบาท <laughs> เบิ่งกันอยู่หั่นละ
กินข้าวกับอ่อมหนูเด้อพี่น้องมื้อนี้
เก่งครับ
แซ่บคัก
มึงเนี่ยตอน
มันทำไงกว่า ดันหนูใหญ่หนูทำนี่แหละ
หนูใหญ่หลายก็กินยาก กระดูกแข็งนะ
หนูนี่อ้อมแซ่บแซ่บบักคักได้กันผู้อ้อมบ่เป็นกับบ่แซ่บได้ครับหนู นี่เป็นคนแนวอยู่ เป็นเมียเขาเปียวดี ไอ้ตอนนี้ไงก็รู้ก็เรียนนะเว้าใต้หัวอย่างนี้ คนอุบล บ่ได้บ่เป็นคนอุบลคนสารคาม
อ่ะ
โดนๆนี่สิกินเทีหนึ่งหนูอะ
เออ เอาพ่อใหญ่เฮาบัด ลืมข้าวเพิ่นสิได้ผู้บัดในน้ำท่วมเพิ่นเนาะมัน น้ำหลายเพิ่นข้ามมาบ่ทันได้
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เฮาก็กินข้าวกินน้ำมื้อแล้วก็จังซี่ล่ะครับการหาอยู่หากินของจิตแต่ละมื้อแต่ละเว้น แนวใดเว้าบ่ดีบ่ถึกหูพี่หูน้องก็ ขอโทษขออภัยอุ่นสุขุทุกคนเด้อครับ
ฝนก็มืดมาอีกแล้วพุ่น
แต่สำหรับมื้อนี้ที่ทำมาเกิดมาแล้วว่า กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่เจ้าน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยตายตายตายลังไหม